ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกเล่า
สนับสนุนโดย Toyota New Vios Make it happen ทำทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น แสบทั้งคู่ ควิกแสบ แสบเข้าเส้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับบอกเก้าเล่าสิบนะครับเมื่อวานนี้คุณมดดำฮะเราเพิ่งเสนอข่าวเกี่ยวกับการน้ำท่วมที่อยุธยาวันนี้อีกแล้วฮะหาดใหญ่
ครับ แน่นอนครับหาดใหญ่ที่จริงมันเป็นระลอกมาตั้งแต่เมื่อวานที่เรากำลังทำรายการกันอยู่
ครับ
ขอบอกเลยครับตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่หาดใหญ่ระดับน้ำสูงถึงสองเมตรกว่าๆแต่คนในพื้นที่เนี่ยทีมงานของเราบอกบางทีห้าเมตรแล้ว
ฮะ ห้าเมตรสูงมาก
ห้าเมตรแล้วนะครับ
นะฮะ
คือเอาง่ายๆครับไอ้ตรงลีการ์เด้นเวลาคุณไปงานลีการ์เด้นเนี่ยน้ำท่วมชั้นหนึ่งไปหมดแล้ว
ครับ นะฮะ
นะครับแล้วบางช่วงนะครับสูงถึงสามมือสามเมตรส่วนในเขตตัวเมืองไม่มีน้ำแล้วก็ไฟฟ้าใช้แล้วนะครับ
ฮะ สามเมตร ครับผม
ทางอำเภอตัดไปแล้วส่วนสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่สามารถติดต่อได้
ถูกต้องนะฮะ
แม้แต่ทีมข่าวเองจำเป็นต้องใช้วิทยุสื่อสารในการลงพื้นที่
ถูกต้องฮะ
นะครับทางด้านการช่วยเหลือตอนนี้นะครับเมื่อเช้านี้
อืม
ทางด้านเอออสมทของเราได้เอาเงินบริจาคส่วนหนึ่งนะฮะเอารถเนี่ยสองคันรถ
ครับ ครับ อืม
ไปเหมาของมา
ฮะ
ตอนนี้เราขอจริงๆครับเราขออีกสักครั้งหนึ่งฮะเราขอนะฮะเราขอเป็นตัวแทนของทางอสมท
ฮะ ครับ
ขอเถอะครับ เราขอของบริจาคอีกสักครั้งหนึ่ง
ฮะ
ข้าวสาร คุณอาจจะบอกข้าวสารเรามีแล้ว
อืม
วันนี้เราขออะไรครับแปรงสีฟัน
อืม
ผ้าอนามัย ยาสีฟัน
ครับ
สบู่วันนี้เห็นภาพภาพหนึ่งครับที่วันนี้ทั้งรายการของเราเนี่ยเราจะเห็นภาพเป็นการช่วยเหลือแล้วพี่หนุ่ม
ครับ อืม
มีเด็กหลายๆคนเลิกเรียนปุ๊บก็มาช่วยกันแพ็ค
คือตอนนี้นะฮะทางช่องเก้าเองต้องการกำลังคนมากในการช่วยกันแพ็คของนะฮะเพื่อที่จะส่งสมทบไปนะครับ
นะฮะ ครับ ฮะ เมื่อกี้นี้ไปคุยกับประธานด้านหน้ามา
ฮะ
ด้านหน้าบอกวันนี้อย่างน้อยต้อง หกพัน ชุด
อืม
วันนี้ หกพัน ชุดไปประทังก่อน
ครับ
นะครับง่ายๆเลยครับวันนี้ทีวีดูไม่ได้ฟังวิทยุไม่ได้ฐานเท่านั้นน่าสงสารมากตอนนี้เรือจักรีนฤเบศรกำลังออกเดินทาง
ถูกต้อง
ไปเมื่อเวลาสี่โมงครึ่งเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ฮะจะไปถึงที่นู่นก็แปดโมงเช้า
นะครับ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะฮะ
นะครับแต่ของเราจะลงไปเครื่องบินนะฮะ
ฮะ
วันนี้ของเราจะไปเครื่องบิน
อ
ของทางเอื
ม
ออสมทเราจะไปเครื่องบินแต่วันนี้ครับเพื่อเป็นคำขอบคุณจากอสมทของเรา
ฮะ
เราจะขอขอบคุณสักครั้งหนึ่งเราทำเสื้อแต่ที่จริงมีสองแบบ
ฮะ
เสื้อจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเสื้อเมื่อคุณทำบุญกับเราหนึ่งร้อยบาทคุณมาทำบุญกับที่อสมทเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
ฮะ ได้เสื้อไป
เราจะได้นี่นะครับเป็นสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับอสมท ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมคนไทยไม่ทิ้งกัน
ฮะ ครับผมซึ่งเราจะเอาเงินจำนวนนี้ช่วยไปทางพ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทกภัย
ครับพรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้อยากให้คุณไปร้องเพลงด้วยหน่อย
ก็จะพยายามไปให้ได้นะฮะแต่ตอนนี้นี่คุณมดดำเขาบอกว่าทาง
ครับ
หาดใหญ่เนี่ยนะฮะเขาบอกมี depression นี่มาจอดแล้วนะวันที่เจ็ดวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าน้ำทะเลก็หนุนสูงด้วย
มาแล้ว คุณจำคุณ
อาจจะท่วมหนักกว่าเดิมด้วย
คุณจำคุณทศพรศรีตุลามานั่งคุยกับเราตรงนี้ได้ไหมล่ะ
ฮะ
เขาบอกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาแต่ปรากฏมันจริงๆแล้วมันเข้าที่หนึ่งตุลาคาดเคลื่อนไปวันหนึ่ง
อืม อ่า อ่า
มันคาดเคลื่อนไปวันหนึ่ง
นี่จะไปเจ็ดแปดพฤศจิกายนนะฮะเขาบอก depression จะเข้าเขาบอกตอนนี้สนามสนามกีฬาที่หาดใหญ่เป็นอ่างเก็บน้ำไปแล้ว
ครับ แต่เขาบอก อืม โอ้โห
เขาบอกน้ำท่วมเยอะมากหนักมาก
นี่นะฮะดูสภาพสิฮะ ดูสภาพสิครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ภายในระยะเวลาคืนเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นพรุ่งนี้เรา
อืม
คุณ
ครับ
อส เราเป็นส่วนหนึ่งของอสมทถูกต้องไหมฮะ
อ่านะฮะถูกต้องครับ
พรุ่งนี้ทางเออรายการของเอออสมททั้งหมด
ฮะ ฮะ
จะขอรวบรวมศิลปินตอนนี้เซยสคุณใหม่เจริญปุระ
ฮะ อ่าคุณเจ
คุณเจเจตลินตอนนี้ศิลปินมากันเยอะเดอะสตาร์น่าจะมากันนะฮะ
อ่า
คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยจะต้องไปร้องหน่อย Be My Guest พรุ่งนี้จะเป็นการรวบรวมศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเราขอบอกทั่วฟ้าเมืองไทยไม่สังกัดค่ายไม่สังกัดช่อง
ฮะ ครับ ก็คือจะไปช่วยช่วยกัน
คุณมาน้ำใจเรามาช่วยกันเราจะจัดคอนเสิร์ตเกิดขึ้นครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะเอารายได้จากไม่มีการขายบัตร
ครับผม อืม
แต่เราจะเอารายได้
เรียรายเรียราย
เรี่ยรายเรี่ยรายเนี่ยไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วเราขอบอกว่าทุกบาททุกสตางค์ของคุณ
ครับ
ถึงมือผู้ประสบภัยแน่นอน
แน่นอนไม่เหมือนที่เมื่อวานคุณบอกที่ว่าไม่ถึง
อะไรนะ บอกว่าไม่ถึงอบตอบจ
ไม่ถึงอะไรไม่ถึง
นี่ก็ด่าใหญ่นะไอ้ตัวเด็ดด่าใหญ่อีตุ๊ดหน้าด่าอย่างนี้นะ
ว่า ไง
ตุ๊ดปากหมาตีปากนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ แม่ เดี๋ยวก่อน
แต่มันเรื่องจริงนี่ใช่ไหม
อะไรนะฮะ
มันเรื่องจริงใช่ไหมที่จะส่งไปแล้วเออ
มันเป็นเรื่องจริงเวลาไปปุ๊บมีคนมาชาวบุ้งชาวบ้านเนี่ยมาบอกเลยแม่คุณมดดำ
ไม่ถึง
จะออกแต่ละทีนี่โอ้โหต้องน้ำขนาดนี้
อืม
ขนาดฉันยังไปเนี่ยขนาดแข็งแรงแข็งแรงยังไม่ไหวเลยยังลงลุยน้ำไม่ไหวเลยแล้วคุณคิดดูคนแก่อายุเจ็ดสิบแปดสิบจะเดินลุยน้ำมาไม่ใช่เรื่องเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาใจเข้ามาใส่ใจเราในการทำอะไรถูกต้องไหมครับ
อืม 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 ถูกฮะถูกฮะ
นะอย่าไปหากินบนความทุกข์คนอื่น
แต่คุณโดนด่าซะละ
โอ้โดนช่างมันเป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติ
แต่พรุ่งนี้เราไปรวมพลังกันครับศิลปินดารานักร้องเราไปรวมพลังกันให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่เราส่งใจไปหาผู้ประสบอุทกภัยกันพรุ่งนี้
อืม ถูกต้องครับช่วยกันเรียรายไปช่วยเหลือกันนะฮะ
ครับ วันนี้รายการของเราเด็ดแน่นอนมีอะไรฮะคุณหนุ่มฮะ
ในช่วงหน้านะฮะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของความเป็นอาถรรพ์ของตะขาบตัวหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่ามีคนไปเล่นของแล้วตะขาบตัวนี้มันออกมาจากตัวเขา
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเลย
ซึ่งเป็นข่าว Talk of the Town จริงๆครับว่าตะขาบเหล่านี้เขาบอกว่า มันเหมือนเขาเคยเล่นของมาก่อน
เขาบอกว่าอาจจะเป็นคุณยายวรนาถกับชาติมาเกิด
เออเออใช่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 
เออผมก็ไม่รู้
คุณคิดไปไกลนะฮะ
ผมก็ไม่รู้เขาบอกทายาทอสูรหรือเปล่า
เอาละสี่สองสองหนึ่งเก้าหกเก้าร่วมแสดงความคิดเห็นกับเรายังไม่มีของแต่เดี๋ยวเราแจกของใหญ่แน่นอนอดทนแป๊บหนึ่งเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบครับ
เออ ฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ